สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะป้าบัวจะมากอกพริกค่ะ กอกพริกใส่ถุงค่ะ เมื่อวานนี้เด็ดควันเนาะวันนี้จะมากอกพริกใส่ถุง ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เที่ยงวันแล้วป้าบัวซักผ้าขี้ริ้ว <laughs> อืออืออือ เนาะ งานแม่บ้าน ไม่รู้จะจบจากสิ้นหรอกค่ะ ทำอยู่แบบนี้แหละ โอ้ยเดี๋ยวใส่ถุงมือกัน มือมีมือมือมือเปียก <laughs> มือเปียก เนี่ยค่ะ ถุงใส่ ห่อข้าวห่อแกงนี่แหละค่ะ นี่ ที่เขาใส่ขวดน้ำน่ะ ดีค่ะ แต่ป้าบัวไม่ใส่หรอก ใส่แบบนี้แหละ ยางก็ซื้อมาก็หลานเล่นด้วยค่ะ หลานเล่นด้วยใช้งานด้วย ค่ะ ค่ะ แล้วหนึ่งถุง กว่าจะได้ทำ เที่ยงวันแล้วค่ะ ป้าบัวซักผ้าขี้ริ้วอื้ออื้ออื้อ เม็ดแบบนี้ก็ไม่เอาใส่นะคะ ถ้ามันมีก็เลือกออก เม็ดช้ำๆเม็ดเน่าๆก็ไม่ใส่เพราะมันจะพาเพื่อนเสียค่ะ พริกแดงแยกต่างหากค่ะ พริกแดงอยู่ในตู้เย็นแยกต่างหาก อันนี้มีขีมีขาวแล้วก็ส้มๆค่ะ ขาวๆส้มๆ ย้อนอดีตค่ะ ปลูกพริกปลูกผักกินเองค่ะ เราพอปลูกได้แล้วก็ปลูกไปเนาะ ใบ ใบของเขา ทุกปีเมื่อก่อนปลูกเยอะกว่านี้ค่ะ ปลูกเยอะ ป้าบัวก็เก็บไปขายแล้วค่ะ แล้วก็ลูกสาวมาก็เก็บไปขายให้แม่ เก็บได้ทีละถัง ถังสี นี่เก็บได้ประมาณนี้ถือว่าน้อยค่ะ ได้น้อย ปลูกพอพอได้กิน กรอกใส่ถุงเสร็จก่อน แล้วเรามาดูกันว่าจะได้กี่ถุง ค่ะ ป้าบัวว่าจะล้างตู้เย็น ตู้เย็นก็ยังไม่ได้ล้างหรอกค่ะ มุดมุดใส่เข้าไป ถ้าทำงานครึ่งวันแล้วต้องอาบน้ำนอนพักผ่อนค่ะ ไม่งั้นมันเหนื่อย เหนื่อยหอบ สั่น ดูสิ นี่ โอ้โห ถุงนี้ ว้าว ล้น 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 เอาออก เอาไว้กินเองนิดหน่อย รู้สึกว่ามันจะไม่อันนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ หกถุงค่ะ นี่ค่ะ พริก ได้หกถุงค่ะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ ว่าจะได้ไปวันไหนก็เอาออกจากตู้เย็นค่ะ เอาไปฝากแม่น้อง แล้วก็เก็บไว้ให้ลูกสาวค่ะ นี่ค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยงที่เก็บมาจากบ้านสวนค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ